ดีครับผมพี่น้องมาพบกับป้ต้อยคือเก่าคือเดิมนะครับผมมาปลูกมาดูอะไรกันนะครับผมมาดูโคกหนองนากันอีกที่นึงนะครับวันนี้มาดูมาดูเอามาปลูกต้นกล้วยอีกนะครับผมวันนี้นะครับมาสำรวจดูนะครับผมว่าต้นกล้วยไปถึงไหนแล้วนะครับผมมาปลูกนะครับผมใกล้จะถึงเดือนแล้วนะครับผมปลูกต้นกล้วยใกล้จะถึงเดือนแล้ว โอ้ยเนาะนี่นะครับผมตอนนี้ก็จะแตกเริ่มแตกยอดแล้วนะครับผมเริ่มจะแตกยอดแล้วปลูกนะยังไม่ถึงหลอกเดือนแต่ว่าเริ่มโครงการมาจะถึงเดือนแค่นั้นนะครับพี่น้องแต่ว่าปลูกไม่ถึงเดือนนะครับพี่น้องนะเนี่บปลูกยังไม่เสร็จอีกตั้งหากเอ่อได้อะไรได้เท่าไหร่ก็เอามาแซมเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะแซมเรื่อยๆอ แซมเรื่อยๆปลูกเรื่อยๆอ,อ๋อละปลูกเรื่อยๆนะครับผม <c oughs> พี่น้องปลูกเรื่อยๆ <c oughs> โอ้น้ำเยอะ <c oughs> ครับผมอันนี้ก็เป็นกระท่อมนะครับผม อาทอมเฮ้ยเจอดูดูหัวยียบหัวอยู่ด็โอ้ยเนาะใโคให้มันเลี้ยวให้หัวมันเล้วล้วขั้นแกก็ไม่ผูกไวเลยอืมี่เห็นด้กเฮดหลยนะวาดกลเลยคนนี้เอ้าเอ้ยเฮ็ดขาก็หเฮ็ดลงฟุ้นเนาะเตยซื้อให้หน่อยือไ ออพ่อแม่พ <level> ี่น้องปปปไปลูกกันนะครับผมพ่อแม่โน่พ่อนะครับผมปลูกประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะครับผมตัวนี้นะเรื่อยเรื่อย เออใช่ตนนี้มันตรงหรือเปล่า,อา,าโอเคเอา้าได้สามต้นเหมือนเดิมเยมาใส่ต้นนึ่งต่าใช่บางอนี้ต้นหนึ่งใช่อเอาละครับผมพี่น้องเอาเอามาปลูกยังไม่เสร็จนะครับผมเพราะว่าไม่มีพันธุ์กล้วยนะครับ ก็เลยปลูกยังไม่เสร็จนะครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับผมรถเหมือนรถขายโอ่งนะครับผมทุนน้อยเราจะไปเร่งไม่ได้นะครับทุนน้อยนี่ละครับพี่น้องแต่มันแตกยอดมาแล้ววกงั้ขุดมาเรื่อยๆ แตกยอดแตกหน่อนแล้วนะครับผมอ่านี่ย <c oughs> ปลูกมาเรื่อยๆปลูกมาเรื่อยๆปลูกมาเรื่อยๆต้นกระท่อมนะครับพี่น้องต้นกระท่อมต้นกระทอมนะครับผมเดี๋ยวขุดมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องอ่า สักไม้ไว้ก่อนจะเป็นต้นกระท่อมนะครับต้นนี้นี่ต้นกระท่อมเจ๊งเจ๊งยอดเจ็งหมดอนกันอืมเจ้าฮาร์มาแล้วเืออืม หรอครับสัมภาระนะครับอาหารอาหารว่างของอเจ้าดุกนะครับเจ้าดุกเจ้าแข่งนะครับผม,มเอานะครับผมเออลองไปเลยลองไปเลยลงไปเลยไปป่าตรงนั้นเลยออานะครับเอาเอาขนมมาให้อ่า เจ้าดุกนะครับเอาขนมมาให้เจ้าดุกเจ้าช่อนนะครับผมพ่อหน้องเจ้าดุกเจ้าช่อนออาหารดีนะครับผมเจ้าดุกเจ้าช่อนนะครับพี่น้องเือ <c oughs> นไปเท่าฝ่ามือนะครับเจ้า ักเข็งนี่ครับผมเท่าฝ่ามือนี่ครับเมื่อคืนนี้ตวมตามต้มตามอยู่ได้มาก็โอเคนะครับได้มาเป็นตัวเลยนะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับเป็นสิบนะครับพี่น้องเป็นสิบเป็นสิบ นะครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วกันเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอืม นะครับผมพ่อแนะม่พี่น้อเมื่อคืนนี้โอ้โหเยอะมากเลยแต่น้ําเพิ่มขึ้นเยอะเลยน้อเธอเนาะน้ำเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยเมื่อคืนนี้ก็อ้บ่อนบุยบยบุยบยบุยบบอยู่นะครับแต่ช่วงนี้สงสัยจะอ่าตื่นน้ําใหม่อยู่นะครับพี่น้องตื่นน้ําใหม่อยู่ ก็เลยเงียบอยู่อน,อย,น,นอยก็พอซื้ออยู่ด้วยอันนี้นะบะอกต้องฟันนะครับผมให้ชิน้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อสะดวกรายการจะมาเจาะใส่กินนะครับพี่น้อง ้กินยากต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครึ่งครึ่งกลางๆบ้างนะครับพี่น้องอื่น,น,ออน้ำขุนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำเยอะมากเลย อานะครับผมโคกหนองน้โมเดลนะครับผมวันนี้โอ้น้ําเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับผมปล่อยปล่อยออกแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ปล่อยออกต้องเปิดฝ่ายน้ําล้นแต่ไม่ได้ไหลสดนะครับผมเมื่อคืนนี้ถ้าางนั้นโอ้น้ําเต็มเลยนะครับผมแถวนี้น้ําเต็มเลยต้องมาปล่อยน้ําทั้งกลางคืนนะครับผมพ่อแอ่พป่น้องเมื่อคืนนี้นะขนาดตรงนี้ก็น้ําใกล้เต็มแล้วครับแต่ก่อนนี้ลึกลงไปเป็นเม็ดนุ่นนะครับ แต่ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับอย่างแรงนะครับผมก็เลยต้องเอ,อน้ำขึ้นเยอะนะครับพี่น้องเอานะครับผมพ่อยมนอ้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปแดี๋เพียงเท่านี้นะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์น,นะครับก็กดิ่งติดตามเบาต่อยกอกด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ